สวัสดีครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่องอีสานเรื่อยเปื่อยอยู่ในขณะนี้นะครับ คลิปนี้ก็ เหมือนเดิม <laughs> วันนี้ทำงานเสร็จแล้ว ตอนนี้ประมาณ น่าจะหนึ่งทุ่มนะทุ่มหนึ่ง ทุกคนเห็นไหม ดวงอาทิตย์ยังไม่ตกเลยครับ นี่นะครับคือ ดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะครับ ที่เขาพูดกันไอ้นี่ยังไม่เข้าหน้าร้อนดีนะ ถ้า หน้าร้อนก็นู่นแหละครับ ประมาณ ตีหนึ่งตีสองอ่ะ ถึงจะมืดนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสัก5 ทุ่ม 5 ทุ่มนี่แหละ ถึงจะมืดครับ แต่วันนี้มันบรรยากาศดีเนาะ ก็เลย พาทุกคนมาเดิน เล่น แถวภูเขาถ้าจะเดินไปทะเล นี่นะครับ จะให้ดูไอ้ที่เป็นหญ้าขาวๆอย่างนี้นะครับ ผมก็ ไม่รู้จักชื่อมันหรอก แต่หญ้าประเภทนี้นะครับ พวกนี้เนี่ยกวางมันจะกินนะ มันจะเป็นอาหารของกวาง แต่ตอนนี้คือมันยังไม่เยอะนะครับ เพราะว่าหิมะมันเพิ่งจะละลายนะครับ ทุกคน นี่ครับ ถ้าสังเกตจะเห็นหิมะอยู่เนาะ ยังมีหิมะอยู่ มันยังละลายไม่หมด หญ้าก็เลยยังไม่ขึ้นเท่าไหร่เนาะ นี่นะครับ แล้วผมจะเดินไป ตรงนู้นนะครับ ไปทะเลเนาะ ไปเล่นทะเลดู แต่น้ำมันเล่นไม่ได้หรอก มันเย็นนะครับ เดินมาร้อนเลยครับวันนี้ประมาณ15 องศา โอ้โห เหงื่อออกเลย <laughs> แต่งตัวมาแบบสบายๆนะครับ ช่องผมก็อย่างนี้นะครับ เรื่อยเปื่อยครับ ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะ ผมพยายามหาแล้วหาข้อมูลแล้วครับ แต่เป็นภาษานอร์เวย์เนาะ ผมก็เลย แปลไม่ออกอ่ะ ว่าจะถามเขามันก็หลายเรื่องเกินนะครับ ก็เลยเดี๋ยว รอโอกาสดีๆก่อน เดี๋ยวจะหาข้อมูล มาพูดให้ทุกคนฟังเนาะ แถวนี้ก็มีเห็ดนะครับ นี่เห็ดมันจะขึ้นแถวนี้แหละ มันมีเห็ดแต่ไม่ใช่เห็ดคอนตาแลนนะครับ เห็ดคอนตาแลนนี่ส่วนมาก มันจะขึ้นแบบ ที่ต้นไม้แบบนั้น แต่มันชื่อเห็ดอะไรนะจำไม่ค่อยได้เรสขอบหรืออะไรนี่แหละครับ ถ้าผมพูดผิดก็ ขออภัยด้วยนะครับทุกคน นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทะเลเกาะ เกาะก็จะอยู่ตรงนี้เกาะนี้เนี่ย มันน่าจะเป็นเกาะที่ผม มาเก็บไว้เนี่ยนะ อะไรว่ามุตตบาทหรือเปล่า <laughs> น่าจะใช่นะ เดี๋ยวดูก่อนใช่แหละครับ เกาะนี่แหละ มาเก็บผลไม้ แต่มันมีนกอยู่นะครับเป็นนกทะเลมันจะไข่วางไข่เขาบอกว่าไข่เก็บไปขายได้นะแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเห็นก็บอกว่ามันเก็บไปขายได้นะครับทุกคน เดี๋ยวพามา เลาะมาดูทะเลนะครับ แล้วอยากถามทุกคนว่า ก้อนหินนะครับ ที่มันเป็นลักษณะแบบ มนๆกลมๆเนี่ย มันน่าจะเกิดจากอะไรนะครับทุกคนคอมเมนต์มาให้ผม ฟังด้วยนะครับให้ผมดูด้วย ถ้าเป็นบ้านเรานะครับ ตะวันจะไม่ตกดินอย่างเงี้ยโอ้โหสงสัยทำงานกันนะ <laughs> ทำงานแล้วดูตะวันไปด้วยนี่คงจะไม่ได้หลับได้นอนแล้วครับ แต่ตอนนี้มันประมาณทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ ทุ่มหน่อยๆละ ยังแดดเปรี้ยงๆอยู่เลย โชคดีนะครับวันนี้ที่มันไม่หนาวเนาะ ต้นไม้ก็ กำลังไอ้เนี่ยแตกยอดขึ้นมานะครับ มันได้แดดแป๊บเดียวครับทุกคน เขียวเลย แต่แค่วันสองวันนะครับเขียวเลยนะครับ ที่จริงเขามีไอ้นี่นะครับเนี่ย เสาอันนี้ปักไว้ให้เดินตามแนวไปได้ ไปถึงนู่นตรงนู้นก็จะมีป้าย แล้วมันก็จะคล้ายๆถ้ำนะ เป็นไอ้เนี่ย เหมือน ให้คนไปพักได้ล่ะ นี่นะครับต้นนี้ยัง เนี่ย กำลังแตกยอดขึ้นมา เห็นไหมครับ หิมะเพราะว่าหิมะมันเพิ่งจะละลายเนาะ อันนี้เขียวละ มันจะมีผลไม้อีกอย่างนะครับที่มันอยู่ ในนี้แหละ ในพื้นอย่างนี้แหละครับผมก็จำชื่อมันไม่ได้ชื่อมันโอ้ <laughs> สับสนมากครับ ชื่อแต่ละชื่อเนาะ นี่นะครับทุกคนทำไมก้อนหินมันเป็นกลมๆมนๆอย่างเงี้ย ทุกคน แต่ <coughs> ผมจะพาไปดูข้างล่างนะตรงนี้ไม่สวย นี่นะครับ มันจะเป็นมนๆเนาะกลมๆ แต่ผมสันนิษฐานว่ามันคงจะโดนซัด กิ้งไปกิ้งมามันก็เลย <laughs> ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ย้อนแสงจะเห็นไหมครับ ผมเคยมาตกปลาอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นโขดหินสวยสวยอยู่ครับ โอ้โหแดด แรงเหมือนกันนะครับเนี่ยขนาดทุ่มครึ่งแล้วมั้ง สังเกตครับก็จะมีเสาแบบนี้นะครับทุกคน ไว้ให้เดินตามแนวเนาะก็จะมีถนนมาเรื่อยๆ นี่นะครับผลไม้เนี่ยทุกคนแต่เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะ เห็นไหมครับ นี่ครับจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะมี เยอะเยอะมากเนี่ย ถ้าทุกคนสังเกตเห็นเนาะ ก็ไปทำเป็นน้ำ แบบคล้ายๆพวกน้ำกระเจี๊ยบอย่างเงี้ยนะครับ คลื่นซัด ได้ยินไหมครับเสียงคลื่น เสียงคลื่นซัดสาด มองเห็นไกลสุดขอบฟ้า โอ้ อะไรวะเนี่ย นี่คืออะไรเอ่ยขี้อะไรครับ <laughs> ขี้กวางเปล่ามันเป็นก้อนๆอย่างนี้ครับ ใช่ไหมทุกคนให้ดูใหม่ น่าจะใช่นะครับ หรืออะไรขี้อะไรก็ไม่รู้ครับ เป็นกองเล็กๆเล็กๆเนาะ นี่นะครับก็จะเขียน ไปนี่ 0.7 กิโลเมตร คอล็อกอะไร ว่าอ่านไม่ออกครับทุกคน 2.7 กิโลรีเบสบี นี่นะครับก็จะมีป้าย บอกกันอย่างนี้นะทุกคน สะท้อนแสงหรือเปล่า ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราเดินลงทะเลดู โอ้ ลื่นไหมเนี่ย นี่มันก็จะซัดมาเนาะ ซัดพวกขยะพวกอะไรมานะครับ นะครับลักษณะก้อนหิน ดีนะครับที่มันไม่มีลมมากเนาะ ถ้ามีลมเสียงอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ โอ้โห เห็นไหมครับมีโครงปูด้วยมีขาปู เนี่ย นี่ครับทุกคนขาปู น้ำยังไหลอยู่เลย โอ้โห ทุกคนว่าหินมันสวยไหมครับ เนี่ยลักษณะหินนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ จะมนๆนะครับนะ เอาไปลับมีดคงจะดีอ่ะ เดินเราไปได้ไหมเนี่ย แต่ก่อนผมปีนไปทางนู้นนะครับเนี่ยมันจะปีนไปได้ครับ แต่ตอนนี้ไม่อยากปีนครับกลัวมันลื่นเนาะ เพราะว่ามัน หิมะมันเพิ่งจะละลายอ่ะ กลัวมีแต่ตะไคร่มันลื่น ว้าว สวยไหมครับ สวยไหมครับทุกคน <laughs> เป็นบ้าอยู่คนเดียวนะครับ วิวทิวทัศน์ มันจะมีจุดที่เขานั่งไอ้ชมวิวอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ ไม่แน่ผมอาจจะเดินขึ้นไปข้างบนก็ได้ ดูก่อน มันจะมีจุดชมวิวอยู่ข้างบนอยู่ ดีนะครับ วันนี้ลมไม่แรงเท่าไหร่ ก็พาทุกคนมาดู วิวทิวทัศน์ชมบรรยากาศแบบนี้แหละครับ เพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยได้ไปไหนเนาะทำงานเลยนี่ขี้เกียจไปอะทุกคนมานั่งรถไกลเนาะ ก็เดินเดินเล่นๆอยู่แถวนี้นะครับ ให้ดูวิธีการทำงานดูอะไรวิวที่นี่มั่งเนาะ พวกข้อมูลพวกอะไรก็ มันเป็นเมืองแบบเมืองเล็กๆครับมันไม่ค่อยมีที่เที่ยวหรอกครับ มันก็เป็นวิวแบบนี้แหละครับ อย่างนี้ก็เที่ยวได้นะครับ แบบแถวบ้านเราไม่มีเนาะ อย่างนี้ก็ก็โอเคก็สวยสวยดีนะครับ ไม่เจอหอยเม่นนะครับ มาคราวก่อนนะเจอหอยเม่นอยู่ครับ ทั้งไอ้นี่นะปู แต่มาที่คราวนี้ไม่เจอครับ เดี๋ยวลองไปดูใหม่ ปุ๊บ พวกนี้จะเป็นพวกไอ้นี่นะครับ พวกอะไรนะ สาหร่าย นี่ครับ โอ้โห จะมีหอยตัวเล็กๆเนาะ มาเกาะอยู่ เขาจะมีหอยแมงภู่อยู่นะครับแต่หอยแมงภู่จะอยู่แถวท่าเรือเนาะ แถวท่าเรือนะหอยแมงภู่เยอะแล้วนี่ไงครับกระดองโอ้โหอันนี้ขึ้นมาสดๆเลยใหม่ๆเลยสงสัยไอ้กาไปกินหรือเปล่าแล้วใครมาเล่นนะ <laughs> กระดองปู ปูอลาสก้า เสียงคลื่นซัดสาด พามาเก็บเกี่ยวบรรยากาศ จะว่าตอนเย็นก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันจะ2 ทุ่มอยู่แล้ว <laughs> เกือบจะดึกแล้วตอนดึก คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับมันสวยหรือเปล่านะครับทุกคน คอมเมนต์เข้ามาบอกด้วยครับ เดินลัดเลาะไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย หินมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมนๆเนาะ ทุกคนว่าไหมครับเนี่ย ผมสันนิษฐานว่ามันโดนซัดไปซัดมานะกลิ้งไปกลิ้งมาเนี่ยอย่างเงี้ยครับโอ้โหสวยไหม สวยไหมครับเนี่ยเพราะว่ามันโดนกลิ้งไปกลิ้งมานะมันก็เลยเป็นรูปทรงแบบเนี้ยมนๆอย่างเงี้ย นี่ครับ เนี่ยขนาดก้อนใหญ่ๆก็เป็นเหมือนกันนะครับเนี่ย เป็นหมดเลยครับทุกคน โอ้ยตะไคร่น้ำเขียวเลย ลื่นเปล่า รองเท้ารั่วหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ทำไมเหมือนเย็นๆเลย มันมีน้ำเข้าเลย มันลงเล่นไม่ได้นะครับน้ำเนี่ยเย็นมากนะครับประมาณ0 องศานะมั้ง น่าจะประมาณ0อะ ลงไปก็เย็นอะ เขามีพูดขำๆกันนะครับ ถ้าตกน้ำเนี่ยไม่ต้องหาคนช่วยหรอกเขาบอกขอก้อนหินก้อนหนึ่งกอดไว้ จมไปดีกว่า <laughs> เพราะว่าคนช่วยเผื่อจะมาก็คงจะไม่รอดเลยครับเพราะน้ำมันเย็นมาก นี่นะครับ มาเก็บเกี่ยวบรรยากาศเนาะ ที่จริงวันนี้ว่า จะไปนั่งตกปูเล่นๆนะครับตรงท่าเรือเก่าเนาะ แต่ไม่ได้ไปเปลี่ยนมาทางนี้แทน นี่นะครับ ฝากด้วยครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็จะได้เป็นกำลังใจนะครับเนาะ ในการทำคลิป สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับวิวสวยๆของ ริมทะเลเนาะ แล้วก็มีหิมะมีภูเขา แต่หาดทรายไม่มีนะครับ จะเป็นหาดก้อนหิน ไปก่อนแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ